ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนาย TRNTV สวัสดีครับ เรื่องราวในวันนี้จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับปี 2565 ที่จะว่าด้วยดวงเมืองเมื่อครบวงรอบ 30 ปีแล้วมักจะเกิดอาถรรพ์จะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างนั้นกรุณารับฟังให้จบแล้วเดี๋ยวตอนท้ายคลิปวิดีโอเรามาพูดคุยกันนะครับขอเชิญรับฟังได้เลยครับ ปี 2565 ดวงเมืองครบวงรอบ 30 ปีจะเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นบ้างในวันนี้เราได้หยิบยกเอาคำทำนายจากอาจารย์ภิญโญ พงษ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติมาให้กับทุกท่านได้รับฟังกันครับ บรรยากาศการเมืองนั้นคงคุกกรุ่นเขย่ารัฐบาล มาตลอดปี 2564 อันมีคนรุ่นใหม่ออกมาชุมนุมขับไล่ไม่เว้นแต่ละวันแล้วยังเจอศึกชิงอำนาจในพรรครัฐบาลอีกที่สร้างรอยแตกร้าวขยายขึ้นเรื่อยๆ ท่ามกลางการระบาดโควิด -19 ที่ยังไม่คลี่คลายภายใต้การบริหารจัดการอันผิดพลาดส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยประชาชนจนเกิดความไม่พอใจได้ลุกฮือขึ้นมาเรียกร้องกระปือเหตุความรุนแรงส่งผลร้ายให้กับรัฐบาลและรัฐสภาไม่ราบรื่นมีเกณฑ์สัญญาณในปี 2565 การเมืองนั้นเปลี่ยนใหม่อีกระลอก ซึ่งบรรดาหมอดูนั้นต่างออกมาเปิดตำราโหราศาสตร์ทำนายดวงชะตาบ้านเมืองในปี 2565 เกี่ยวกับลักษณะในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้อาจารย์ภิญโญ พงศ์เจริญนายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติท่านได้บอกว่า เริ่มจากดาวมฤตยูเป็นดาวบาปเคราะห์ให้โทษมากกว่าให้คุณหากเคลื่อนไปจุดใดมักมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่เสมอ ตอนนี้ดาวมฤตยูอยู่ในราศีเมษมาตั้งแต่ 7 ปีก่อนแล้วมีการเปลี่ยนแปลงคสช.ยึดอำนาจนำมาสู่การปฏิรูปประเทศในปี 2565 ดาวมฤตยูโยกเกณฑ์ร้ายก่อให้เกิดความยุ่งยากต่อรัฐบาลรัฐสภาจากการประท้วงขับไล่ไม่พอใจกฎหมายมีการปฏิบัตินอกกฎหมายเกิดกบฏรัฐประหารนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงใหม่ ต่อมาวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ดาวมฤตยูโคจรมาราศีพฤษภ ภพที่สองของดวงเมืองเป็นเรือนกระดุมพระแปลว่าเศรษฐกิจการเงินการคลังของประเทศมีปัญหาขรุขระนำไปสู่การแก้ระเบียบใหม่ในวันที่ 1 ธันวาคม 2565 ก็ถอยหลังมายังราศีเมษอีกครั้งจนถึงวันที่ 8 มีนาคม 2566 ที่ย้อนกลับมาอยู่ราศีเมษไปอีก 7 ปี ถัดมาครับก็เป็นดาวเสาร์ประธานฝ่ายบาปพระเคราะห์โคจรเข้าสู่ราศีมังกรภพที่10ของดวงเมืองตลอดปี 2565 แล้วพระเสาร์โคจรเข้ามาในตรงนี้ได้มาตรฐานเป็นเกษตรนั่นหมายถึงความมั่นคงข้อดีนั่นก็คือรัฐบาลจะรักษาตำแหน่งได้ฉะนั้นการบริหารแผ่นดินและออกกฎหมายย่อมมีความราบรื่นดี แต่ถ้าว่าด้วยดาวเสาร์โคจรอยู่ราศีมังกร แล้วเกิดการเล็งดวงจันทร์อยู่ในราศีกรกฎ ซึ่งดวงจันทร์มีความหมายว่าจิตใจ อารมณ์ความรู้สึกมักแสดงถึงให้ประชาชนไม่พอใจเห็นต่างขัดแย้งฝ่ายรัฐบาลสู่การเรียกร้องชุมนุมประท้วงอันนำความอับโชคมาสู่ผู้ปกครองหรือรัฐบาลตามมาก็ได้ ย้ำด้วยว่าฐานอำนาจฝ่ายรัฐบาลเริ่มขาดความนิยมขาดความน่าเชื่อมั่นแล้วกำลังผู้สนับสนุนก็ลดน้อยถอยลงจนกระทั่งแพ้คะแนนเสียง ถ้ามีการเลือกตั้งกันเกิดขึ้นมักประสบความล้มเหลวยิ่งไปกว่านั้นสิ่งที่จะต้องระวังนั่นก็คือผู้นำหรือว่าบุคคลสำคัญอาจจะเจ็บป่วยหรือสูญเสีย ทำให้เกิดความยุ่งยากในวงการทางการเมืองของประเทศตามมาได้ ในตำราโหราศาสตร์พระเสาร์ได้มีวงรอบการโคจรอยู่2 ปีครึ่งต่อราศีใน12ราศี ใช้เวลาในการโคจรครบ30ปีฉะนั้นการโคจรมาในราศีมังกร มักมีเหตุการณ์สำคัญย้อนหลังวงรอบ30ปีพบว่าปี 2535 ได้เกิดเหตุการณ์พฤษภาธมิฬจลาจลปราบปรามมีการสูญเสียชีวิตของประชาชน และนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ศึกษาต่อไปย้อนไปอีก30ปีก็เป็นปี 2505 มีเหตุการณ์ทางการเมืองการปกครองแบบเผด็จการในสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ทำให้ประชาชนนักศึกษาไม่พอใจหนีเข้าป่าจัดตั้งกองทัพปลดแอกชิงอำนาจรัฐ จนมีการปราบปรามรุนแรงในคราวนั้นคนไทยสู้รบกันเอง ถัดมาจอมพลสฤษดิ์ก็เสียชีวิตลงเปลี่ยนการปกครองใหม่ ถ้าย้อนไปอีก30ปีก็จะเป็นปี 2475 ปฏิวัติสยามเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มาเป็นระบอบประชาธิปไตยและอีก30ปี ตรงกับปี 2445 ปฏิรูปการปกครองจนมีกบฏทั่วทุกภาค เกิดการปราบปรามอย่างหนักทั้งภาคเหนือก็เกิดกบฏเงี้ยวภาคอีสานก็เกิดกบฏผีบุญภาคใต้หัวเมืองมีขบวนการแบ่งแยกดินแดน ปีนี้ครับอายุเมือง240ปีย่างปี241เป็นปีที่ดาวเสาร์โคจรในราศีมังกรภพที่10ของดวงเมืองครบรอบวงรอบ30ปีที่เป็นดาวกาลีจะมีเหตุความรุนแรงหนัก ฉะนั้นการยุบสภาเลือกตั้งใหม่เป็นทางออกไม่นองเลือดได้ อาจารย์ภิญโญได้กล่าว เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านครับท่านฟังมาถึงตอนนี้แล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างครับครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนายทุกท่าน ลองคอมเมนต์ลองพูดคุยกันมาดูนะครับ และก่อนจะรับฟังกันต่อนั้นกรุณาช่วยกดไลค์ให้กำลังใจกับคนอ่านข่าวคนนี้ด้วยเถอะนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับ ตอกย้ำกันต่อด้วยปี 2565 ก็มีห่วงสำคัญดาวอังคารเทพเจ้าแห่งสงครามการต่อสู้อุบัติเหตุเพศภัยในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ถึง 7 เมษายนโคจรมาในราศีมังกร กลุ่มดาวเสาร์ ซึ่งตามโหราศาสตร์แล้วดาวอังคารได้มาตรฐานมหาอุดเสาร์ได้มาตรฐานเกษตรแต่ว่าทำมุมฉากกับดาวมฤตยูและพระราหู ที่อยู่ในราศีเมษที่อาจมีความรุนแรงได้ช่วงนี้ นำซ้ำระหว่างในวันที่ 26 มิถุนายนถึง 9 สิงหาคมดาวอังคารโคจรเข้ามาในราศีเมษกลุ่มดาวพระราหูดาวมฤตยูที่โคจรอยู่ในราศีเมษแล้วทำมุมฉากกับพระเสาร์ในราศีมังกรที่มีพระอาทิตย์อยู่ในราศีกรกฎ เล็งดาวเสาร์เพนเป็นมาตรฐานเกษตรแสดงให้เห็นว่าประชาชนจะมีพลังฉะนั้นถ้าหากว่าไม่ยุบสภาอาจมีเหตุความรุนแรงทางการเมืองได้ ดังในตำราโหราศาสตร์ได้เขียนไว้บทหนึ่งว่าขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับตั้งใจฟังดีๆนะครับประโยคต่อไปนี้เด็ดมากๆครับ พระเสาร์แลอังคารท่านอภิปรายพักในราศีร้ายจำเพาะมีคือพฤษภสิงห์มีนธนู พักว่าร้ายนัก ทำนายไว้สี่ราศีจะเกิดความชิบหายวายชีวีพระธรณีจะดูดกินซึ่งเลือดคน นี่เป็นคำพยากรณ์เตือนการเกิดเรื่องร้ายไว้จำเป็นจะต้องหาทางคลี่คลายสถานการณ์ให้เบาบางลง สุดท้ายครับดาวพฤหัส ในโหราศาสตร์นั้นถือว่าเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ที่จะคุ้มครองชะตาบ้านชะตาเมืองในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ถึง 8 เมษายน 2565 โคจรอยู่ในราศีกุมเป็นภพที่ 11 หรือว่าภพราพะมักให้คุณต่อดวงเมืองที่ยันความมั่นคงให้รัฐบาลและรัฐบาลที่จะต้องเผชิญหน้าฝ่ายต่างๆสามารถรักษาเสถียรภาพตัวเองเอาไว้ได้และยังได้รับการสนับสนุนจากบางฝ่ายโดยเฉพาะภพที่ 11 หรือภพราพะมักให้คุณแต่ว่าพอหลังจากวันที่ 8 เมษายน 2565 ถึง 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสนั้นได้โคจรอยู่ในราศีมีนเป็นภพวินาศให้โทษแม้ว่าดาวพฤหัสจะได้มาตรฐานเป็นเกษตรแสดงถึงความมั่นคงเมื่อต้องอยู่ในภพวินาศดาวพฤหัสนี้ไม่อาจคุ้มชะตาบ้านชะตาเมืองได้ กลายเป็นว่าเปิดโอกาสให้ดาวบาปพระเคราะห์ร้าย5ดวงตั้งแต่พระเสาร์พระอังคารพระราหูมฤตยูดวงอาทิตย์เข้ามาย่ำยีดวงเมืองทำให้ต้องระวังในช่วงนี้ประชาชนลุกฮือขึ้นมา นำสู่เหตุการณ์ร้าย ทางออกปัญหารัฐบาลอาจต้องยุบสภาจัดการเลือกตั้งใหม่อันเป็นการลดสถานการณ์ไม่นำไปสู่ความรุนแรงได้ เป็นไงกันบ้างครับเกี่ยวกับคำเตือนโบราณที่ได้บอกไว้เมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับการสูบกินมนุษย์ท่านฟังแล้วท่านรู้สึกอย่างไรกันบ้างถ้ายังไงก็ช่วยกรุณาใช้วิจารณญาณและก็ตั้งสติในการรับฟังด้วยเถอะนะครับลำดับถัดไปครับเชื่อว่าครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนายทุกท่านเนี่ยอยากจะได้รับฟังและก็อยากจะได้ยินกันมากนะครับเกี่ยวกับดวงของนายก จึงขอเรียนเชิญรับฟังประการต่อไปได้เลยครับ ดวงนายกรัฐมนตรีเดิมแล้วเนี่ยท่านน่ะมีดวงความมั่นคงทำให้รักษาอำนาจตำแหน่งเอาไว้ได้แต่ทว่าด้วยดาวเสาร์โคจรมาทับลัคนาตัวของท่านดังคำพยากรณ์ที่ว่าเสาจรประทับลักษณ์คนนั้นจะหม่นหมองเสียทรัพย์และสิ่งของครุเหตุจะพึงมีดังโปริศาสราษฎรนั้นก็ขับหนีจากขัตติยาสีสิริราชนคร ทำให้มีการชุมนุมขับไล่ให้เห็นอยู่แล้ว เหตุการณ์ดาวเสาร์โคจรทับลัคนาบุคคลนี้เคยปรากฏในสมัยอดีตนายกทักษิณคราวนั้นไม่ชัดเท่าครั้งนี้ในปี 2547 ถึง 2549 ดาวเสาร์นั้นโคจรในราศีกรกฎทำมุมตรงข้ามราศีมังกรแล้วดาวเสาร์ทับตนุลักษ์พระจันทร์พระอาทิตย์ทำให้มีการเดินขบวนขับไล่สู่การเปลี่ยนแปลงทางการเมือง แต่ทว่าในปีนี้ครับดวงเมืองตรงกันนั่นก็คือดาวเสาร์เป็นกาลีแต่ว่าดวงตัวของนายกเป็นคนละดวงกันในการชุมนุมประท้วงขับไล่ในครั้งนี้จะรุนแรงยิ่งขึ้นฉะนั้นจะต้องหาทางผ่อนคลายเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้มักมีพลังบางอย่างเข้ามาแทรกนำสู่การเปลี่ยนแปลงตามมาได้โดยเฉพาะช่วงดาวอังคารโคจรในราศีเมษในวันที่ 26 มิถุนายนถึง 9 สิงหาคมนี้ ประเด็นในการเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจะต้องเทียบเคียงดวงเมืองประเทศที่มีศูนย์กลางอำนาจตั้งไว้ในกรุงเทพมีคำทำนายผู้ว่ากทมคนใหม่จะต้องพยากรณ์ตามดาวพฤหัสเป็นดาวมหาชนโคจรสองช่วง นั่นก็คือในช่วงแรกโคจรอยู่ในราศีกุมหรือภพที่ 11 ในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ถึง 8 เมษายน 2565 ที่ช่วยส่งผลดีต่อฝ่ายรัฐบาลแน่ๆ หากว่าจัดการเลือกตั้งหลังจากนั้นไปดาวพฤหัสโคจรอยู่ในราศีมีนที่เป็นภพวินาศตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 ถึง 19 เมษายน 2566 แล้วดาวพฤหัสจะไม่คุมชะตาบ้านชะตาเมือง ผู้ปกครองบ้านเมืองก็อาจเกิดความเพลี่ยงพล้ำพลิกผันให้ฝ่ายตรงข้ามหรือฝ่ายค้านมีโอกาสได้รับชัยชนะการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครในครั้งนี้ไปครองได้ ทั้งหมดเหล่านี้ครับสะท้อนให้เห็นว่าตลอดทั้งปี 2565 ดวงเมืองไทยเจอวิกฤตซ้อนวิกฤตจนร้อนเป็นไฟคนไทยจะต้องประคองชีวิตให้ผ่านพ้นไปให้ได้ด้วยกันแล้วดวงบาปพระเคราะห์นั้นจะโคจรออกดวงเมืองปี 2566 สิ่งเลวร้ายจะผ่านและจะนำเรื่องดีๆเข้ามาแทนที่เองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ติดตามช่อง YouTube TRNTV ครอบครัวคนอ่านข่าวคำทำนายทุกท่าน ท่านฟังมาจนจบแล้วท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างท่านรู้สึกนึกคิดอย่างไรกันบ้าง ลองคอมเมนต์พูดคุยกันดูนะครับ สำหรับผมแล้วเนี่ยเรื่องของการคำทำนายจากโหรดังต่างๆหรือว่าแม่หมออะไรต่างๆแล้วเนี่ย มักแต่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของ การพยากรณ์เกี่ยวกับความรู้ที่พวกเขาเหล่านั้นได้ร่ำได้เรียนมา อันเนี้ยกระผมเลยคิดว่ามันเป็นศาสตร์หนึ่งที่น้อยคนนักจะเข้าใจ ที่น้อยคนยิ่งนักจะรู้และก็รับทราบแต่กระผมยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่ท่านผู้ติดตามทุกท่านมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของคำทำนายและการพยากรณ์ไม่ว่าจะเป็นทั้งดวงเมืองดวงบุคคลหรือว่าเกี่ยวกับสถานการณ์บ้านเมืองในตอนนี้เพราะว่ามันบ่งบอกให้ถึงว่าคนไทยของเราเนี่ยมีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของ ประเทศของเรา ดังนั้นครับถ้าหากว่าท่านฟังแล้วเนี่ยท่านคิดเห็นอย่างไรท่านรู้สึกนึกคิดอย่างไรกรุณาคอมเมนต์ลงในคลิปวิดีโอนี้ด้านล่างที่มีช่องคอมเมนต์นะครับแล้วผมเนี่ยจะอ่านทุกข้อความจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยถ้าหากว่ามีคอมเมนต์ไหนมีข้อความใดที่ฟังแล้วเนี่ยหรือว่าอ่านแล้วเนี่ยเกิดประโยชน์ต่อสาธารณชนเนี่ย หรือว่ากระผมเล็งเห็นว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่มีคุณภาพ กระผมจะขออนุญาตหยิบยกคอมเมนต์นั้นมาอ่านมานำเสนอในท้ายคลิปวิดีโอแบบนี้ให้ครอบครัวคนอ่านข่าวท่านอื่นๆได้รับฟังเถอะนะครับก็คือง่ายๆเลยคนอ่านข่าวคนนี้ก็อยากจะเป็น กระบอกเสียงเล็กๆให้กับครอบครัวคนอ่านข่าวที่อยากจะบอกต่อหรือว่าอาจจะอยากจะส่งเรื่องราว ให้กับครอบครัวท่านอื่นๆได้รับฟังกันหรือว่าจะเป็นผู้ติดตามที่มีอยู่ทั้งหมดในช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะครับเอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ TRNTV ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้หมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป ขอตัวจากลากันไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบพระคุณครับ